สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมอยู่ในแปลงมันสำปะหลังนะครับ พี่น้อง บ่แม่นแปลงหญ้าเด้อครับนี่ แปลงมันครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องเฮาเข้ามาเว้าถึงเรื่องการปลูกมันสำปะหลังนะครับ ทุนบ่หลายนะครับ พี่น้อง ปลูกมันทุนบ่หลาย เฮ็ดจั่งใดนะครับ จั่งจะได้ผลผลิตสูงนะครับ คือจั่งแปลงนี้นะครับ พี่น้อง แปลงนี้เป็นแปลงมันสำปะหลังของลุงผมเองนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ กับของผม อายุ 5 เดือนส่ำกัน แต่เบิ่งครับ เบิ่งต้นมัน เพียงหัวเข่าผมเองนะครับ เพียงหัวเข่าผมเอง เพราะว่า ก็คือว่าเอาหญ้าบ่ได้นะครับ ฝั่งทางนี้เอาหญ้าบ่ทัน แต่ฝั่งทางพุ้นเอาหญ้าทันนะครับ พี่น้องเหลียวเบิ่งครับ แตกต่างกันหลายนะครับ ฝั่งพุ้นเขียว ฝั่งนี้ยังยืนต้นเพียงหัวเข่าอยู่นะครับ การปลูกมันสำปะหลังนะครับ คันพี่น้องทุนหน่อย คันพี่น้องบ่มีทุนใส่ปุ๋ยนะครับ พี่น้องบ่ต้องคิดยากเลยครับ คันพี่น้องปลูกปุ๊บนี่ พี่น้องต้องกำจัดวัชพืชภายใน 3 เดือนนะครับ 3 เดือนนี่ต้องเอาหญ้าอย่างเดียวพี่น้อง เว้าถึงพี่น้องเกษตรกรที่บ่มีงานประจำเฮ็ดนะครับ ที่เฮ็ดไฮ่ ไฮ่มัน แล้วก็มีแต่เข้าไฮ่ แล้วก็อยู่นาตลอดนะครับ พี่น้องบ่มีเงินซื้อปุ๋ยนี่ ขอแค่พี่น้องกำจัดวัชพืชได้นั่นแหละครับ คือพี่น้องได้ผลผลิตแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว่าเอาเจ้าของไปเปรียบเทียบกับแปลงอื่นนะครับ แปลงอื่นคืออย่างแปลงนี้นะครับ ว่าอายุ 5 เดือนแล้วเป็นหยังนะครับ เป็นหยังมันคือแคะแกนต้นแค่เพียงหัวเข่าเอง แต่ว่ามันของผู้อื่นอายุ 5 เดือนเป็นหยังคือท่วมหัวแล้ว มันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นการไถ การเตรียมดิน แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือสภาพอากาศนะครับ ทางเพิ่นอาจสิสภาพอากาศดี ฝนตกพอเพียงนะครับ ทางนี้ฝนบ่ค่อยตก มันก็เลยได้ส่ำนี้ แต่ว่าถามว่ามันอายุ 5 เดือนได้ส่ำนี้ เพียงว่าเขามีหัวบ่ มีครับ มีคือกัน แต่ว่าหญ้ามันหลายนะครับ หญ้ามันหลายมันคุ้ม บัดทีนี้มันก็เลยเป็นการให้หัวบ่ดี นี่แหละครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่อยากปลูกอยากลงทุนว่าบ่มีทุนหลาย ขอแค่พี่น้องมีเงินไถแล้วก็มีเงินไถ มีเงินยกล่องแค่นั้น พี่น้องก็พอเลยครับ คอนปลูก เรื่องปุ๋ยบ่ต้องเป็นห่วงเลย ขอแค่พี่น้องกำจัดวัชพืชได้นะครับ คือพี่น้องได้แล้ว ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งฝั่งที่เพิ่นเอาได้นะครับ เอาหญ้าได้ การใส่ปุ๋ยนี่บ่แม่นว่าจะงามเสมอไปเด้อครับพี่น้อง ใส่บ่ถูกช่วงก็บ่งามนะครับ เราต้องเบิ่งช่วงเวลาพร้อมนะครับ ใส่บ่ถูกก็บ่งาม ใส่หลายก็เตลิดครับ งามเตลิดพี่น้อง งามเตลิด เตลิดขึ้นต้นเบิดครับ หัวบ่ได้ เบิ่งครับส่วนที่เอาได้ ฝั่งนี้เอาได้นะครับพี่ ฝั่งเอาได้นี่ โอ้ สวยงามนะครับ ฝั่งนั้นเอาบ่ได้ น่าเสียดายครับ ฝั่งนั้นประมาณจะไร่หนึ่งนะครับ เอาบ่ได้ เสียดาย แปลงนี้นะครับ ปลูกพร้อมกันกับของผม ของลุงผม เป็นหยังแปลงนี้คือเอาหญ้าบ่ทันครับ คือเฮาปลูกมันนี่ เฮาปลูกหลังจากอาทิตย์หนึ่งนี่ หญ้าจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ หญ้าจะเริ่มขึ้น พอเดือนหนึ่งปุ๊บ มันขึ้นบ่เต็มที่ เพิ่นก็ตายใจว่า ปล่อย ปล่อย ถ้าเอาเดือน 2 ถ้าให้หญ้าใหญ่ เอาเดือน 2 จั่งมาเอานะครับ พอเดือน 2 หญ้าใหญ่มาเอาปุ๊บ เริ่มเอาแต่พุ้นครับ ร่องแรก ร่องแรกมา จะเข้าเดือน 3 พี่น้องฮู้ว่าหญ้ามันใหญ่ไวขนาดนี้ครับ มันก็เลยเป็นการว่า เดือนแรกนี่ โอ้ ถ้าให้มันใหญ่ เดือน 2 ให้มันใหญ่เป็นหุ่นส่ำกัน เดือน 3 จั่งสิมาเอา พอพี่น้องมาเอาเดือน 3 บอกเลยครับ เอาบ่ทันพี่น้อง การเอาหญ้านี่มันต้องเอามาแต่เดือนแรกนะครับ มันจั่งค่อยสิเอาทัน คันเฮาเอาเดือนแรกมาทันเบิดแปลงปุ๊บ ฮอดร่องสุดท้าย เดือน 2 พี่น้องก็ต้องไปกลับเอาร่องแรกอีกนะครับ มาร่องสุดท้าย เดือน 3 ก็ต้องไปกลับมาเอาอีก นี่แหละครับ คันพี่น้องเกษตรกรเฮานี่ เอาหญ้าได้ภายใน 3 เดือน ผมบอกพี่น้องเลยว่า ปุ๋ยพี่น้องแทบบ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ คันปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยเกล็ด พี่น้องก็น่าจะมีทุนมีเงินซื้ออยู่นะมั้ง เพราะว่ามันราคามันบ่แพง ถ้าพี่น้องท่านใดก็บ่มีทุนดีๆ ก็ปุ๋ยเกล็ดก็บ่ต้องซื้อก็ได้ ก็แค่พี่น้องไปซื้อ ไปหาขี้หมู ขี้งัว ขี้อิหยังมาหมักนะครับ หมักฉีด น้ำหมักนี่ผมบอกไว้เลยว่าก็ดีคือกันครับ ปีที่แล้วผมก็ลง ผมเอาน้ำหมักขี้หมูมาลงก็ถือว่าสุดยอดครับ ปีนี้ผมเปลี่ยนน้ำหมัก ผมเอาน้ำหมักปลามาลง แปลงนี้ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ รอบหนึ่ง แล้วก็ฉีดฮอร์โมนทางใบ น้ำหมัก แปลงนี้เป็นฉีดน้ำหมักขี้หมูครับ แต่ว่าแปลงผมเป็นฉีดน้ำหมักปลา แปลงนี้เป็นหยังปีนี้มันฝั่งที่เอาหญ้าได้เป็นหยังคืองามมากแท้ เพราะว่าปีที่แล้วเน่านะครับนี่ มันอยากหึมเนี่ยพี่น้อง ปีที่แล้วมันเน่านะครับ มันเน่าปุ๊บ บัดนี้หัวมันนะครับ หัวมันที่เน่าทางใต้นะ เวลามาไถปีนกบปีนไปนะ มันละเอียดดีนะครับ มันเป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลยบัดนี้ มันก็เลย นี่นะครับ เป็นอย่างที่เห็นพี่น้องเบิ่ง นี่นะครับ ฝั่งทางงามๆนี่มีแต่อันนี้เบิดเด้ครับนี่ ปีที่แล้วมีแต่เน่าเบิดครับนี่ เน่าเบิดเลยครับเบิ่งนี่ มันก็เลยเป็นปุ๋ยอยู่ใต้นี่นะครับ มันก็เลยได้รับสารอาหารอยู่ใต้นี่นะครับ พี่น้องหลาย นี่ครับ แต่กี้ผมปลูกที่แรกผมก็คิดยากคือกันนี่ว่าผมสิบ่มีเงินซื้อปุ๋ยมาใส่ บัดทีนี้เฮาไปโฟกัสแต่เรื่องหาเงินซื้อปุ๋ยอย่างเดียว บัดทีนี้เรื่องกำจัดวัชพืชนี่เฮาเลยบ่ค่อยอันนั้น เฮาเลยปล่อยนะครับ ปล่อยว่า ปล่อยเพื่อว่าหยังติ เพื่อว่าให้มันใหญ่พร้อมกัน ให้หญ้ามันใหญ่พร้อมกัน แล้วค่อยเข้ามาเอาเทื่อเดียวครับ บัดเข้ามาเอาบัดนี้ โอ้ ผมบอกพี่น้องเลยว่า เอาบ่ทัน การเอาหญ้านี่ต้องเอาไปเรื่อยๆครับ เอาไปเรื่อยๆพี่น้อง มันจั่งค่อยสินั่น ฝั่งทางนี้ก็ได้เบิดนะครับนี่ ปีนี้งามครับ ปีนี้ถือว่างามเลยครับ แปลงนี้ งามเพราะว่ามันเน่าทางใต้นะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาขอเช็คเบิ่งจักหน่อยนะครับ มันแปลงนี้ก็หลายนะครับ หลายพันธุ์ด้วยกัน ฝั่งทางพุ้นเอาของผมมาปลูกนะครับ เอาพันธุ์นำผมมาขึ้นเบิด แต่ว่าช่วงทางพุ้นนะครับ เพิ่นเอาค้อนของเพิ่นมาปลูกมันเลยบ่ได้นะครับ มันเป็นเพลี้ยแป้งหลาย เพิ่นเลยไปซื้อพันธุ์อื่นมาลงนะครับ แล้วเพิ่นไปเอากับอันเกษตรศาสตร์มาลงนะครับ เกษตรศาสตร์ก็หลายคือกันพี่น้อง เพิ่นไปเอามาลง แต่เกษตรศาสตร์นี่ อาจจะเป็นเพราะว่าดินเขาบ่เคยปลูกนะครับ บัดทีนี้เอาเพิ่นมาลงมันเลยงามนะครับ งาม เดี๋ยวผมพาพี่น้องมาเช็คตัวนี้ครับ พวงเพชรเป็นจั่งใด ฝั่งทางนี้ได้เบิดพี่น้อง โอ้ งามครับ ปีนี้บอกเลยว่าสวยมาก เอา ผมสิพาพี่น้องมาเช็คเบิ่งต้นนี้นะครับ ว่าการเห็นหัวมันจะเป็นจั่งใดนะครับ พวงเพชรนี่คันต้นใหญ่เพิ่นก็ให้หัวใหญ่นะครับ ให้ส่ำกันเลยนะครับ กับต้นกับเหง้าเพิ่นนะครับ บ่มีผิดหวัง นี่นะครับพี่น้อง คร่าวๆ ครับ เห็นบ่บุนี่ ผมเอากล้องหน้าถ่าย ก็ถือว่าโอเคดีครับ ความชื้นก็ลงถึงหัวได้ดีนะ ช่วงนี้ก็ ความชื้นก็พอมีแหน่หน่อยนะครับ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งฝนก็ตกให้แฮงนะครับ แฮงจนน้ำไหลร่องเลยครับ น้ำส่งลงร่องได้ดี แปลงนี้ปีนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ แต่ว่าแปลงนี้จะหึ่มกว่าแปลงผมนะครับ แต่ว่าคันเอาออกต้องเอาแปลงนี้ออกก่อนนะครับพี่น้อง เพราะว่าเน่าสุดปี นี่นะครับ ก้านแดงก้านเนียงกับมีปนกันไปเบิด แต่ว่าเวลาเอาพันธุ์เราก็จะได้แยกต่างหากนะครับ นะครับ โอ้ ตัวนี้สร้างแปลงครับ เบิ่งครับพี่น้อง 5 เดือนครับ ตัวนี้เริ่มสร้างแปลงแล้ว เริ่มสร้างแปลง เริ่มเป็นหมากเป็นหยังแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวย สวยนะพี่น้อง สวย ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ ต้นนี้ ฝั่งทางนี้สร้างแปลงเกือบเบิดแล้วครับนะพี่น้อง ต้นนี้ก็สร้างแล้ว สร้างแปลงแล้ว ขอเช็คหัวจักหน่อยกันนะ เป็นจั่งใด คือได้สร้างแปลงแล้ว หัวเป็นจั่งใด หัวก็บ่มีผิดหวังนะครับ พี่น้อง นี่ครับพี่น้องก็ถือว่างามนะครับ งามโอเคเลย หม่องที่เอากำจัดวัชพืชได้นะครับ เบิ่งพี่น้อง สวยงามนะครับ ส่วนมากมันก็มีแต่หญ้าดอกขาวๆ นี่แหละพี่น้อง คันเฮาว่าบ่เป็นปัญหา มันก็เป็นปัญหาเด้ครับ มันมาหยาดกินปุ๋ยกินหยังเฮานะครับ เพราะมันสิสัดแหน่ ถืกฝนแหน่ มันก็มาคาตัวนี้ล่ะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เอา ท้ายนี้บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง อันนี้แหละครับ พาพี่น้องเกษตรกรเฮาเข้ามาเบิ่งแปลงมันสำปะหลัง แล้วเขามาเว้าถึงเรื่องการนี่แหละครับ ปลูกมันสำปะหลัง คันบ่มีทุนก็ขอแค่พี่น้องกำจัดวัชพืชให้ได้ก็แล้วกันนะครับ คันพี่น้องกำจัดวัชพืชได้ โอ้ พี่น้องผมบอกเลยดีกว่าใส่ปุ๋ยครับ คันพี่น้องบ่เชื่อพี่น้องก็ไปลองฟังจากปากผู้เพิ่นเคยบ่ใส่ปุ๋ยแล้วกำจัดวัชพืชได้นะครับ เพิ่นสิตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า หัวใหญ่แล้วก็ได้ผลผลิตอีหลีนะครับ คันบ่ใส่ปุ๋ยแต่กำจัดวัชพืชได้ครับ เอา ท้ายนี้บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ให้ผม ตัวนี้สร้างแป้ง กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแน่ก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ